ไม่ได้เป็นแค่เพียงลมปากแล้วหลังที่ Xiaomi ได้ล้ม Apple ได้แล้ว และ Xiaomi ก็ได้ตั้งเป้าแซง Samsung ขึ้นเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเบอร์หนึ่งของโลกภายใน สาม ปีนี้ ในปี สองพันสิบสี่ เหลยจุน ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Xiaomi ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีของแดนมังกรประเทศจีน ที่ผลิตทุกอย่างตั้งแต่หม้อหุงข้าวไปจนถึงจอภาพสำหรับในการเล่นเกม ก็ได้ประกาศเป้าหมายว่า Xiaomi จะขึ้นเป็นผู้ขายสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่สุดของโลกภายใน ห้าถึงสิบ ปีนี้ แต่ทว่าเป้าหมายนั้นกลับถูกสบประมาทโดยผู้บริหารของ Apple นั่นเอง เขาก็ได้กล่าวว่าผมยังจำได้ ซึ่งผู้บริหารของ Apple ได้กล่าวต่อที่สาธารณะว่าพูดง่ายแต่ทำยากกว่ามาก โดยเหลยจุนได้กล่าวไว้ผมตอบสนองต่อสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจนั่น และก็พูดว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ในที่สุดแล้วคำพูดจากแม่ทัพ Xiaomi ก็ไม่ได้กลายเป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะว่าไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อมูลจาก ไอ ดี ซี ได้บอกว่า Xiaomi มีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้ขึ้นเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเบอร์สองของโลกเป็นครั้งแรกแล้ว และก็เป็นรองเพียงแค่ Samsung ที่มีส่วนแบ่ง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถแซง Apple ที่รั้งส่วนแบ่งเพียง สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเฟื่องฟูส่วนหนึ่งของ Xiaomi ได้รับอานิสงส์จากแบรนด์เพื่อนร่วมชาติอย่างหัวเว่ยที่ได้สูญเสียส่วนแบ่งการตลาดภายใต้แรงกดดันจากการคว่ำบาตรจากมาตรการการค้าของสหรัฐ โดยเหลยจุนได้กล่าวว่า Xiaomi ได้ครองตำแหน่งสมาร์ทโฟนอันดับต้นๆในยุโรปในช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน และก็ยังเป็นผู้นำในกว่า ยี่สิบ ประเทศ ซึ่ง ไอ ดี ซี ได้บอกว่าในช่วงครึ่งปีแรกนั้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Xiaomi มีการจัดส่งสมาร์ทโฟนมากถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด ล้านเครื่อง ซึ่งมันเพิ่มมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยเป้าหมายของ Xiaomi ไม่ได้หยุดที่ในการเป็นเบอร์สอง เพราะว่าเหลยจุนได้ประกาศเป้าหมายอันทะเยอทะยานที่จะแซง Samsung ขึ้นเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเบอร์หนึ่งของโลกภายใน สาม ปีนี้ คำพูดนี้มีขึ้นในโอกาสที่ Xiaomi ได้ฉลองครบรอบ สิบ ปีของการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเครื่องแรก โดยเหลยจุนซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าสตีฟ จ็อบส์แห่งประเทศจีน ได้เล่าถึงการเดินทางของ Xiaomi ไปสู่การเป็นผู้นำผู้ผลิตสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ Xiaomi นั้นเป็นสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์ก็จริง แต่ความสำเร็จของ Xiaomi นั้นได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ลูกอย่าง Redmi ที่ได้เจาะตลาดด้วยราคาประหยัดจนครองใจลูกค้าในกลุ่มกลางไปถึงกลุ่มล่าง ในขณะเดียวกันความสำเร็จของ Xiaomi ก็ยังมาจากการสร้างระบบนิเวศในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เพราะว่า Xiaomi นั้นได้ชื่อว่าเป็นบริษัทที่ได้ทำกิจการครอบจักรวาล และก็ไม่ได้ขายสมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังมีทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคอื่นๆ รวมถึงสมาร์ททีวีและอุปกรณ์ Internet of Things เช่น เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ อุปกรณ์สวมใส่ และลำโพงอัจฉริยะเป็นต้น โดยล่าสุดแล้ว Xiaomi ก็ยังได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มากมายรวมไปถึงสมาร์ทโฟนในระดับพรีเมียม ล่าสุดก็ Max สี่ โทรทัศน์ แท็บเล็ต ลำโพงอัจฉริยะ และ CyberDog ซึ่งเป็นหุ่นยนต์สี่ขาตัวแรกของ Xiaomi ซึ่งกำลังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ Xiaomi ด้วยการบุกเข้าไปสู่อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ขั้นสูง และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเหลยจุนได้ประกาศว่า Xiaomi จะใช้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสามสาม แสนล้านบาท สำหรับในการเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งการประกาศนี้ได้เสริมให้อาณาจักรของ Xiaomi ยิ่งใหญ่จนฉุดไม่อยู่แล้ว ก็จบข่าวครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ